สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับช่องรูหนังสปอยหนังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสปอยในเรื่องเด็กใหม่ซีซั่นสองตอนที่หก ตอนเจนนี่เอ็กซ์ เรื่องราวทั้งหมดของตอนนี้ก็คือเน็ตไอดอลชื่อดังที่โดนพ่อแม่กดดันให้รักษาภาพลักษณ์เพื่อเงิน แนนโนจะเข้ามาจัดการกับเธอยังไง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ เริ่มเรื่องมากันที่เน็ตไอดอลชื่อดัง เธอมีชื่อว่าเจน หรือแฟนคลับของเธอเรียกว่าเจนนี่เอ็กซ์ เป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง กำลังนั่งไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับอยู่ โดยด้านหลังกล้องนั้นก็มีพ่อแม่ของเธอคอยบงการอยู่ ในไลฟ์เจนบอกกับแฟนคลับว่าทำไมทำการบ้านไม่ได้นะ โดยมีพ่อกับแม่เขียนคำตอบอยู่ด้านหลังกล้อง และเจนก็พูดว่า อ๋อ คิดออกแล้ว พร้อมกับจะยกเครื่องดื่มขึ้นมารีวิว แต่ระหว่างไลฟ์อยู่นั้น ก็มีคนทางบ้านคอมเมนต์มาว่า ตำรวจกำลังช่วยเหลือคนที่กำลังฆ่าตัวตายอยู่ ตอนนี้ และคนที่ดูไลฟ์สดของเจนอยู่ ก็ค่อยๆอยากรู้ไปตามๆกัน ทำให้คนที่มาเข้าร่วมไลฟ์ของเจนลดลง จู่ๆก็มี account ที่ชื่อว่าเอ็นพิมพ์ขึ้นมาว่าจะอยู่กับเจนเสมอนะ รออยู่นะ จะดึกแค่ไหนก็รอ แล้วพ่อแม่ของเธอก็เลยตัดบท ให้เจนพูดว่าให้กำลังใจตำรวจ แล้วขอตัวจบไลฟ์ ด้วยความที่เบื่อ เซ็ง เจนก็เลยไล่พ่อแม่ออกจากห้อง แล้วบ่นว่าไอ้พวกหน้าเงิน วันต่อมาที่โรงเรียน เจนไปโรงเรียนตามปกติ ในโรงเรียนเจนพอเจอกับแฟนคลับ ก็ต้องเข้าไปคุยด้วย ใครที่เจนคุยด้วยในโรงเรียนก็ถือว่าสุดยอดหมด เจนเดินตรงไปที่ห้องเรียนเห็นแนนโนกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะ เจนเลยบอกว่าขอโทษนะ นี่โต๊ะเรา แนนโนเลยบอกว่านี่เจนใช่ไหม เธอเป็นแฟนคลับ พร้อมบอกประโยคที่บอกอยู่ว่าดึกแค่ไหนก็รอ เจนก็เลยจำได้ว่าแนนโนคือ account ที่ชื่อเอ็นเมื่อคืน แล้วแนนโนก็ขอนั่งที่ของเจน แล้วให้เจนเดินไปนั่งข้างหลัง เจนทำหน้าไม่พอใจแต่ก็ต้องยอมเดินไป แต่พอลับหลังแนนโนเจนก็ทำหน้าไม่พอใจใส่ แนนโนเห็นเลยบอกกับเจนว่า ถ้าอยู่กับแนนโนไม่โอเคบอกว่าไม่โอเคได้เลยนะ เธอติดตามเจนมานาน เธอดูออกว่าเวลาทำอะไรแล้วเจนดูไม่ค่อยมีความสุข พร้อมกับบอกให้เจนนั่งไปกลับไปนั่งที่เดิมเถอะ แล้วบอกเจนว่าอยู่กับแนนโนพูดสิ่งที่อยากพูดจริงๆออกมาก็ได้นะ แนนโนไม่อยากจะเห็นเจนเหงาอีก ตอนพักกลางวัน แนนโนเรียกเจนไปนั่งกินข้าวด้วย เพราะมองเห็นเจนกำลังโดนคนถามและเธอก็รู้สึกอึดอัด และในกล่องข้าวของเจนมีแต่ผัก แม่ของเจนบังคับให้เจนกินแต่ผัก แต่แนนโน๊ะก็เลยแบ่งไส้กรอกให้เจนกิน เจนดีใจมาก แล้วก็บอกว่าไม่ได้กินมานานมากแล้ว เธอเล่าให้แนนโนฟังว่าพ่อแม่ของเธอไม่ค่อยเช็คสินค้าที่มีอยู่ให้เธอเลย ไม่ว่าเธอจะแพ้หรือเธอต้องนอนดึกแค่ไหน พ่อแม่ก็ไม่สนใจ เพราะอะไรที่ได้เงิน พ่อแม่ของเธอก็รับหมด แล้วเธอก็ต้องคอยโกหกคนอื่นว่าของที่ใช้อยู่มีคุณภาพ แม้แต่ของขวัญวันเกิดของเธอเอง พ่อแม่ก็ซื้อผู้ติดตามให้เธอเพื่อจะได้เรียกเงินเพิ่มได้ เจนบอกว่าเธออยากหนีหายไปจากโลกนี้ แนนโนแนะนำว่าถ้าอยากให้หายไปจากโลกนี้ใช่ไหม เจนก็บอกว่าแต่มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก ขนาดเธอจะหนีออกจากบ้านก็ไม่ได้ เพราะพ่อแม่ของเธอให้จี้ที่เป็น จี พี เอส เอาไว้ ติดตามตัวเธอ แนนโนเลยบอกว่าแต่วิธีนี้ไม่ใช่วิธีหนีออกจากบ้าน แต่เป็นวิธีการหนีออกจากโลกต่างหาก เย็นวันนั้นเจนออกมาไลฟ์สดไวกว่าปกติ และพ่อแม่ของเธอก็กลับมาถึงที่บ้าน เธอบอกกับแฟนคลับในไลฟ์ว่า เธอมีความในใจอยากจะพูด อยากจะบอก และเธอพูดว่าเมื่อพูดถึงความฝันของเธอ เวลาเธอคิดถึงความฝันของตัวเอง มันมีแต่ความว่างเปล่า วันๆแทบจะไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องของตัวเองด้วยซ้ำ เอาเวลาทั้งหมดมารีวิวสินค้าเสงเคงพวกนี้ และต้องมาโกหกทุกคน เพราะว่าพ่อแม่ของเจนเองหาเงินไม่ได้ เลยต้องให้เจนหาเงินให้ พ่อแม่เมื่อเห็นไลฟ์ก็วิ่งขึ้นไปห้าม และหวังจะให้เจนหยุดไลฟ์ แต่ห้องของเจนก็ล็อกประตูไว้ แม่เลยรีบเอากุญแจมาไข เขาเปิดประตูเข้าไป กลับพบว่าในห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ มีแต่โน้ตบุ๊กที่เปิดไลฟ์ของเจนไว้ ในไลฟ์เจนบอกว่าตัวเองอยากจะฆ่าตัวตาย พอพ่อได้ยินก็โทรหาตำรวจ บอกว่าลูกสาวเขากำลังไลฟ์ฆ่าตัวตาย ให้ช่วยหาสัญญาณโทรศัพท์ให้หน่อยว่าอยู่ที่ไหน เจนหยิบมีดขึ้นมา ถามว่าจะแทงที่ไหนดี ให้ทุกคนช่วยเลือกหน่อย เธอบอกขอบคุณทุกคน ก่อนจะยกมีดปาดคอตัวเอง แล้วพ่อก็ด่าตำรวจว่า มึงก็ถามอยู่ได้ ลูกกูฆ่าตัวตายไปแล้ว พ่อแม่ร้องไห้ดังลั่น ตัดภาพมาที่แนนโนกับเจนในห้องจำลองที่เหมือนห้องของเจน แนนโนตบมือให้เจนแล้วบอกว่า แสดงดีมาก สมแล้วที่เป็นเน็ตไอดอล พร้อมเล่าย้อนไปถึงวันที่วางแผนกัน แนนโนให้เจนเอาจี้คอไปใส่ไว้ในกล่องจดหมายที่บ้าน และให้เอาเอฟเฟกต์เลือดไว้ที่คอเพื่อให้เวลาปาดคอแล้วจะได้ดูเหมือนจริง และถามเจนว่าอยากจะมีชื่อใหม่เป็นชื่ออะไรล่ะ เจนได้ยินก็บอกว่าโรซี่แล้วกัน ตัดภาพมาที่เจนที่เปลี่ยนการแต่งตัวและทรงผมใหม่จนจำไม่ได้ และข่าวของเจนก็ออกทีวี พร้อมกับพ่อแม่ของเจนที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ แนนโนบอกเจนว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวสักพักคนก็จะลืมเจนนี่เอ็กซ์ ไปแน่นอน ตกดึกแนนโนก็ดูคลิปของยูริที่ทำข่าวว่าเน็ตไอดอลไลฟ์สดฆ่าตัวตายปลอม เจนเห็นข่าวก็ตกใจมาก ว่าเอาของไปทิ้งหมดแล้ว ทำไมยังกลับมาที่เดิมได้ แนนโนบอกว่าน่าจะมีคนเอากลับมาวางไว้ ในข่าว ยูริให้สัมภาษณ์ว่าเธอเป็นเพื่อนสนิทกับเจน แต่เจนเป็นคนจิตใจดี เป็นคนสดใส ไม่น่าทำแบบนี้ได้อย่างแน่นอน น่าจะมีคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆ เพื่อความกระจ่าง เธอได้เปิดเพจที่มีชื่อว่าเล่าความจริงเรื่องเจน ยูริได้ฝากให้ทุกคนติดตามด้วย เจนบอกว่ามันเป็นใครกันวะ เราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนด้วยซ้ำ เจนได้ใช้ชื่อโรซี่ชื่อใหม่ เข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์ของยูริว่า ต่อว่ายูริต่างๆนานา เจนเครียดมาก จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ ปลายสายเป็นเสียงของยูริ ถามว่าเจน หรือว่าโรซี่ เอ๊ะ หรือว่าเจน หรือว่าโรซี่นะ ยูรินัดเจอเจน แล้วเจนก็มาตามนัด มาถึงยูริก็นั่งรออยู่ และบอกว่ายูริมีรูปเป็นหลักฐานนะ เจนถามยูริว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ ยูริบอกว่าเธอแค่หวังดี เพราะคนที่ร้ายที่สุดกับเจนก็คือแนนโนะนั่นแหละ คิดดีๆนะ ว่าใครจะมาถ่ายรูปพวกนี้ได้ ถ้าไม่ใช่แนนโนะ แล้วเจนก็เดินกลับเข้ามาในห้อง แนนโนะเห็นแนนโนะเลยถามว่า ไปไหนมาหรอเจน เจนก็บอกว่าไปสูดอากาศมา แนนโนะบอกว่าเจนทำท่าดูกำลังสับสนนะ เจนบอกว่าไม่มีอะไร เธอแค่คิดถึงบ้าน ตกดึก เจนลุกขึ้นมาเล่นโทรศัพท์ แล้วเข้าไปดูไลฟ์ของยูริ ยูริบอกว่าเธอสงสัยคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือแนนโนะ แนนโนะกับเจนสนิทมาก และในที่เกิดเหตุก็มีรอยเท้าสองคู่ เธอเลยสันนิษฐานว่าต้องเป็นของแนนโนะแน่ และตอนนี้ก็มีคนแจ้งเบาะแสตำรวจแล้วว่าสองคนนี้กำลังอยู่ที่ไหน แนนโนะตื่นขึ้นมาเลยหันมาเรียกเจนว่าเจนทำอะไรอยู่ เจนตกใจจึงบอกว่าเธอกำลังคิดผิด เธอไม่อยากเป็นโรซี่แล้ว แนนโนะเลยบอกว่าเป็นไงล่ะ ก็บอกแล้วให้คิดดีๆ เพราะว่าตอนนี้เจนไม่มีบ้านให้กลับแล้วนะ แล้วแนนโนะก็บอกต่อว่า แต่มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะ แล้วก็ยื่นมีดให้เจน แล้วบอกเจนว่าฆ่าแนนโนซะ ถ้ารักจะโกหก ก็ต้องไปให้มันสุด และเจนก็ปาดคอแนนโนจริงๆ พอเลือดสาดเจนก็ร้องไห้ใหญ่ แล้วก็โทรศัพท์โทรบอกยูริว่าแนนโนตายแล้ว ยูริแนะนำว่าให้เอามีดกรีดแขนตัวเอง ให้ดูเหมือนว่าต่อสู้มา แล้วเอามีดยัดใส่แนนโนเพื่อใส่ร้ายแนนโนว่าเป็นคนทำ แล้วหลังจากนั้นเจนก็วิ่งออกมาและใช้ account ที่ชื่อว่าเจนนี่คนใหม่ไลฟ์เพื่อบอกเพื่อนๆให้ทุกคนช่วยเขา และบอกว่าแนนโนบังคับขู่เข็ญให้เจนเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วบังคับให้เธอไปมีอะไรด้วย แต่เธอก็ไม่ยอม แล้วอยู่ดีๆก็มีคอมเมนต์ขึ้นมาว่าอีลวงโลก เจนนี่เอ็กตัวจริงเขากลับมาแล้ว แล้วอยู่ๆก็มีไลฟ์สดของแนนโนบอกว่าสวัสดีค่ะ เจนเองนะคะ แล้วรูปในห้องทั้งหมดก็เป็นรูปของแนนโนแทน เจนนั่งรถกลับมาที่บ้าน เห็นพ่อกับแม่ของเธอกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับแนนโน เธอเรียกพ่อแม่ของเธอ พ่อแม่เมื่อได้ยินก็เลยบอกว่า เธอยังกล้ากลับมาอีกหรอ เจนบอกว่าเธอเป็นลูกไง พ่อและแม่ได้ยินก็บอกว่าไม่ใช่ เธอไม่ใช่ลูกฉัน และชี้ไปที่แนนโนพร้อมบอกว่าลูกคนเดียวของพวกเขากำลังนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ไง แม่พูดขึ้นมาว่าที่ต้องควบคุมอาหาร เพราะว่ารู้ว่าลูกของเขาแพ้อะไรบ้าง และที่ต้องมีจี้ติดตามตัว ก็เพราะว่ากลัวเจอคนอย่างแกไง แล้วพ่อก็เลยบอกว่าเขาทำแบบนี้ก็เพราะความต้องการของเจน ตั้งแต่เด็ก เจนก็อยากจะดัง เขาก็เลยผลักดันไปให้ถึงที่สุด เจนตัวจริงเมื่อได้ยินก็ยืนร้องไห้ใหญ่ นาโนะพูดว่า เธอจำสิ่งที่เธอพูดได้หรือเปล่า ทุกวันนี้ไม่เห็นต้องมีพ่อแม่เลย พวกเขาต่างหากที่เอาแต่เกาะเรากิน ครอบครัวแบบนี้ไม่มีจะดีกว่า ถ้าเธอจำสิ่งที่เธอพูดไว้ไม่ได้ แล้วใครล่ะจะจำเธอได้ เจนเข้าไปเขย่าตัวแนนโนะบอกว่าแกทำร้ายชีวิตฉัน ฉันฆ่าแกไปแล้ว แกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง พ่อจับตัวเจนโยนออกไป แนนโนะเลยบอกว่า เธอต่างหากที่ทำลายชีวิตตัวเอง เธอนั่นแหละเป็นคนฆ่าเจนนี่เอกเอง แล้วแนนโนะก็ทำท่าร้องไห้ แล้วบอกว่าพวกเขาพยายามสวมรอยเป็นเจน บังคับเจนทุกอย่าง แล้วก็ถามหากล้องเพื่อไลฟ์สด อยากบอกให้ทุกคนรู้และเห็นเหตุการณ์นี้ชัดๆ ในไลฟ์มีคนสงสารเจนเต็มไปหมด และเจนก็หันไปถามพ่อว่า คุณพ่อคะ เรียกรถตำรวจแล้วใช่ไหม แล้วเสียงรถตำรวจก็ดังขึ้น เจนพยายามจะหนี แต่ก็หนีไม่พ้น แล้วตำรวจก็มาล็อกตัวไว้ เธอให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า เจน นี่เจนไงคะ ทุกคนจำเจนได้ไหม แล้วแนนโนก็เลยเดินออกมาบอกว่าเจนอยู่นี่ค่ะ เจนหันไปถามแนนโนว่า เราผิดมากเลยเหรอ ถึงต้องทำกับเราขนาดนี้ แล้วก็สะบัดตัววิ่งหนีไป แล้วยูริก็เดินเข้ามาบอกแนนโนว่า แสบมากเลยนะ แนนโนเมื่อได้ยินก็บอกกับยูริว่า ยูริยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ยูริเมื่อเห็นแผลที่คอ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวดูแผลที่คอของแนนโนสิ แผลยังไม่หายอีกหรอ พอต้องตอบเรื่องคำถามของเจนไม่ได้แล้วใช่ไหม กำลังสงสัยสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ใช่ไหม อย่างนี้แนนโนก็ตายได้แล้วสิ และยูริก็เดินออกไป และเรื่องของตอนนี้ก็จบลง เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งตอนนะคะ ยังไงฝากติดตามช่องรูหนังสปอยหนังกันไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ